คือว่าครอบครัวพ่อแม่ผม เคยเป็นหมอลำครับ คุณลุงครับ ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณลุงนะครับ
อ้าวได้สิ
คือว่ายังไงผมก็แต่งงานกับเพนอยู่แล้ว และตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมก็รักและก็จริงใจกับเพนมาตลอด
<laughs> ฉันรู้ แล้วมันติดปัญหาอะไรล่ะ หรือว่าสินสอดทองมั่นยังไม่พอ ถ้าเป็นเรื่องนั้นเนี่ยนะ ฉันไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว เดี๋ยวมันก็มีเองแหละ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เพนลำบากครับ แต่ผมมีเรื่องจะสารภาพนะครับ แล้วก็หวังว่าความรัก ความจริงใจที่ผมมีให้กับเพนจะไม่ทำให้คุณลุงเปลี่ยนใจนะครับ
พูดมาเลย ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอก
คือว่าครอบครัวพ่อแม่ผม เคยเป็นหมอลำครับ ที่ผมไม่บอกคุณลุงก่อน เพราะผมอยากให้คุณลุงเนี่ยได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของผม แล้วก็ตัดสินความรักของผมจากตัวตนผม ไม่ใช่จากความเกลียดชัง หรือว่าปิดกั้นผม โดยที่ยังไม่รู้จักผมดีพอนะครับ
ไอ้เพ่งสิเป็นจั่งใดแหน่ก็บ่ฮู้เนาะ
นั่นติล่ะจักคือกันนี่บ่ฮู้ว่าต้องเตรียมหัวเข่าไว้เช็ดน้ำตา หรือว่าสิเตรียมผู้ไว้ท่าชุดฉลองดีนี่
สาธุขอให้ลุงเทพใจดีแล้วก็อนุญาตให้เพ่นกับไอ้เพ่งแต่งงานกันด้วยเถิด
สาธุ
พ่อ
กลับไปซะ
พ่อจ๊ะ พ่อจ๊ะ
เดี๋ยวฉันคุยกับพ่อให้ แกรอก่อนแล้วกัน
ไม่เป็นไรพี่เพชร เดี๋ยวเพนคุยเองจ้ะ พี่เพลงพี่กลับไปก่อนนะ ขืนพี่ยังอยู่แล้วพ่อไม่พอใจไปมากกว่านี้จะยิ่งแย่กันไปใหญ่
เอ้าบ่เพลงมาแล้ว
ไอ้เพลง ไอ้ เป็นจังไดแน่
เออไปไหนลุงเทพบางไหน